พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเอเวอรี่ ออส เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ในความกลัว อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 14 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อ 1 ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้าและภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ คุณเอเวอรี่ ออส เป็นพยานว่า
ไม่นานมานี้ ดิฉันออกไปตั้งแคมป์กับเพื่อน ขณะที่ดิฉันนั่งอยู่หน้ากองไฟ ขาของดิฉันก็อบอุ่นและเปล่งประกายเพราะเปลวไฟ ดิฉันเงยหน้าขึ้นมองกลุ่มดาว ที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดิฉันอยู่ในเมืองมานานหลายปีแล้ว จึงไม่เห็นดวงดาวชัดเจนขนาดนี้ ดาวบนฟ้าดึงดิฉันย้อนกลับไปสู่ความทรงจำมากมาย ที่ดิฉันมีขณะนั่งใต้แสงดาว และรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แห่งการทรงสร้าง และเช่นเดียวกับผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 19 ดิฉันรู้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว พระเจ้าทรงประเสริฐล้ำเลิศ เพราะดิฉันได้ประสบกับความดีงามแห่งพระหัตถกิจของพระเจ้า ตลอดสุดสัปดาห์ขณะที่พวกเราเดินป่า ว่ายน้ำ และสนุกสนานกับกิจกรรมกลางแจ้ง ดิฉันสัมผัสได้ถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้าได้ถักทอมาสู่การทรงสร้าง ดิฉันจำได้ว่า ธรรมชาติส่งผลต่อความเป็นอยู่ทั้งหมดของพวกเรา และการทรงสร้างยังเกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสทั้งหมดของเราด้วย ดิฉันคิดว่าพระเจ้าทรงสร้างธรรมชาติให้ครอบคลุมทุกอย่าง เพื่อที่มันจะเรียกร้องความสนใจของเรา พระคัมภีร์สดุดีบทที่ 19 ข้อที่ 4-6 กล่าวว่า ความร้อนของดวงอาทิตย์ส่งผลกระทบต่อทุกส่วนของโลกอย่างไร เมื่อโคจรบนท้องฟ้า ในทำนองเดียวกัน ความรักของพระเจ้าส่งผลกระทบต่อเราทุกคนเมื่อเราอยู่ในพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าสามารถมีประสบการณ์ถึงความดีงามของพระเจ้า ผ่านทางโลกที่อยู่รอบตัวข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังแสวงหาพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความดีงามแห่งการทรงสร้าง ขอทรงช่วยให้ข้าทั้งหลายระลึกว่าความงดงามจากการทรงสร้าง คือการสะท้อนถึงความรักที่ทรงมีต่อข้าพองทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ